สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับช่อง YouTube ของเซลโยนะครับ วันนี้มีรถสวยๆ เด็ดๆ มาให้ชมนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota นะครับ ตัว Fortuner เป็นตัว Two Tone นะครับ เป็นตัว Sport Black Roof คันนี้สวยๆ เลยนะครับ ราคาจับต้องได้เลยนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้นะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันเลยนะครับผม ไล่จากตัวไฟหน้าเลยนะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ สวยงามเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ได้ล้อแม็กเลยนะครับ ล้อแม็กสวยเลยนะครับ ยางดีเซนตินะครับ จัดทรงมาให้สวยๆแล้วนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ ภายในนี่ครับเป็นเบาะหนังนะครับ สีแดงนะครับ สวยงามเลย ตัวนี้ตัว ที อาร์ ดี นะครับ Black Top นะครับผม เบาะหนังสวยงามเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สีแดงตัดดำนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เปิดดูแล้วนะครับ กว้างขวางนะครับ น่าใช้มากเลย ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาออกป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ ตอนนี้นะครับเราขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้รถสวยเลยนะครับ ไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ ดู YouTube อันนี้แล้วนะครับ อยากได้นะครับ เข้ามาชมกันได้เลยนะครับ ที่เต็นท์หรือติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ YouTube ของเซลโยนะครับ มี รายละเอียด การขายที่ดีนะครับ โปรโมชั่นดี นะครับ ตัวนี้อยากได้โปรโมชั่นหรือรายละเอียดแบบไหนนะครับ คุยรายละเอียดกันได้ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราไปดูกันที่ด้านหน้านะครับ เราจะปิด ด้วยออปชั่นตัวฟรีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ เจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด นะครับ ที อาร์ ดี Black Top นะครับ ตัวนี้ เราขายกันอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ อยากได้โปรโมชั่นด้านไหน เข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ เซลโยยินดีรับใช้ สวัสดีครับ